มาที่ เจาะยางก่อนได้วิ่งไม่ได้ มาดิ
เดี๋ยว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 ไอ้ เขาจูบกันหมายไม่หนังสงคราม
เอาแล้วเว้ยถอดต้นถอดแล้วเว้ย
มึงจูบกูมาหลายงานแล้วนะ
มัน เออ
ฮะ
เออ
มันซื่นใจมากไหม
มันซื่นใจแต่ว่า แต่มันก็เจ็บอยู่นะ
เอาอีกเอาอีก
เก่ง เก่ง คุณใหญ่ซูมครับซูมเลยครับ
หยุด หยุด ไม่ต้องหอม กูหอมเอง
มีของจริงมึงของจริง เออ สุดยอดเลย
โอ้เก่งมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่าตอนนี้เราอยู่ในโครงการจูบละห้าร้อย ใครมีตังค์อยากสมทบทุนมานะครับ อีกสักที
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เอ่อถ้า ถ้าตบแล้วจะโดนหอมใช่ไหมงั้นตบเลย
มึงเป็นใครตบผู้หญิงเนี่ย
อ้าวก็ตบแล้วจะได้หอมไง
ของดีมีแค่ครั้งเดียวเว้ย
เออ กูว่าแล้วทำไมสะกิดพี่แน็กอยากเล่นเรื่องนี้อยากเล่นเรื่องนี้
ไม่
มึงนะ
แล้ว มีครั้งเดียวด้วย
เออ
แล้วก็ติดใจแล้วด้วยเลย ฉันไม่ถอย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆแล้วมันต้องตบแล้ววิ่งหนีไปเลยนะ อยากโดนหอมเหรอ
นี่ มานี่
เออ
มานี่เอาหัวมา
อ่ะ
เออ เป็นยังไง
ฉันตบเธอต้องอุ้มฉันเข้าไป
เฮ้ยไม่ได้ตบแบบเฉยๆก็ได้คุณเหลือจะวิ่งหรือว่าจะอุ้ม
อ๋อ อุ้มดีกว่า
อุ้ม
ใช่
อุ้มหายเข้าไป
ได้
เออโอเคทำไมไม่ข้างหลังลงไม่คุยกัน
กูน่าลืมเรื่อง ผมลงเล่นใหม่เลย
ไม่ทันแล้วเล่นมาครึ่งเรื่องแล้ว และแล้วเขาก็อุ้ม แล้วก็พา อุ้มฟ้าน้ำหายเข้าไปข้างใน
ถอยไหม
อะไรนะแม่อะไรแม่ขออุ้มด้วยแล้วก็ทุงเลด้วยทุงเลด้วย
ไปนะ
ทุงเลด้วย
อ่ะเดินไปเดี๋ยวรำให้
ฉากนี้ไม่ใช่โรงละคร พระเอกคู่รักคู่กันเดิม คู่สร้างคู่